แม่บ้านอำเภอโนนสังครับ เป็นปลาส้มกลุ่มแม่บ้านนะครับผมเลือกได้เลยครับผม ซื้อมาเดียวครับผม
มากดใหม่ไป
มองคุณภาครับผมมองคุณภาพปลาจะมีปลาเปื่อยครับ
กดแล้ว
จะคัดไข่โตๆเลยครับ
ไม่เอาเลย
คัดตัวโต
เอาน้องถือไว้พ่อน้องจับสองมือ
เลือกได้เลยครับ
ลองดูท้องมันหน่อย
นี่ไงคือก็ดูไม่เป็นหรอกแต่ว่ามันจะเห็นเป็นไข่ไข่มันอยู่ข้างในนี่ มันก็จะพอเห็นได้อยู่ <laughs> เนื้อตัวใหญ่เลยไหม
โอ้ยหนักแล้วหนัก
ไข่ทุกตัวแล้วจ้ะแล้วคัดให้
ครับ
เขารู้ได้ไงว่าไข่ตัว
ก็มันมองเห็นอยู่นี่ไงลูกนี่ไงเนี่ย
ฮะ
มีลายไข่มันอยู่นี่ไงเนี่ย เห็นไหม
อืม
ก็จะเป็นเห็นเป็นเงาไข่มันเลยนี่แหละ
เอ้ยมันสีขาวๆ
เราก็ดู
อ๋อมันใส
ใช่เราก็ดูออก ถึงหรือยัง1 โล
หมูกระทะละก็1 โล
เอาออกก็ได้มาเถอะเฮีย
ยังไม่ถึงโลหรอก
โล เออ เอาดูอันนี้ด้วย
ไปพัทยา เนี่ย วันที่มาอ่อนบ่ แกไปเฮ็ดหยัง มาไงมาหรอวะ
นี่ก็ได้ 8 ขีด
ปาด
ค่ะ สี่ตัว
เขาเจ้าจ้างไปบ่ เขาเจ้าหายจะไหนแล้วจ้าบ่ได้สนิทหายบ่ได้จังได๋ เราไปเป็นไปซอยเพิ่นซื่อๆนี่ว่าไง
เอาฝั่งนั้นด้วยดีกว่า
น้องเพิ่น โอ้เราก็มีกินเนาะ
หมดแล้ว
รู้ไม่เจอดูควัน
ทำงาน
เอามา มาเขียนแก้ว มาให้ขอแก้ว
อากาศบอกว่าแม่ซื้อปลาหมึกมาขายมัน
มีแก้วไหม
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
5 บาทจ้ะ
มันอาจจะชื่อว่าต้นหัวไก่ก็ได้นะ
นี่หัวข่า หัวข่า
อันนี้ตรงนี้มันหัวเลย
ครับ
อันเนาะ
เอาด้วย
พูดดีๆน้อง อันนี้คืออะไร
ยังมีพึ่งอยู่ไหมอ่ะโอ้โหมี
อันนี้คือน้ำผึ้งใช่ไหม ใหญ่มาก อย่าไปจิ้ม อย่าไปจิ้ม พ่อบอกว่าทุกอันห้ามจิ้ม เดินไป
พึ่งอ่อนนะ
ดูเฉยๆนะครับ
ชื่อพึ่งอ่อน
เอาไหมเอาไข่ปลาไหมเจ
ไข่ปลานะที่เสียบไม้เหรอ
ไม่มีใครกินหรือเปล่าพ่อถาม
กินสิ
เอาไป
พี่กินสิ
นี่ไงเอาเปล่าไข่ปลาไหม
เอาดิ
พี่ดินอยากกินไหม
กินดิ
เอาไม้หนึ่งเอาสักไม้
โอ้ยมันจะ
ไม้เท่าไหร่ครับ มาละ20 บาท
แม่
ครับ
กลับบ้านไปต้องอยากกินหมูปิ้งทำหมูปิ้งให้กินด้วยนะ ไม่เอามาเดียวอร่อยหรอกมา ใส่ด้วยแม่ก็ไม่มันเป็นนะ
อือหือ
เอาไส้ดีด้วย
เอาไม่ต้องใส่หรอกครับ ไม่ต้องช้อนหรอก โอเคไหนมาลองชิมดูดิ อร่อยป่ะ
มันไม่ร้อน
ไหนมันคือไข่ปลาอะไร ไข่ปลาสลิด
มันจะร่วง
มันจะเป็นไข่ปลาสลิด อร่อยไหม
มัน
อืม
อืม
เลยดิ
อร่อยอร่อย
เฮ้ย
ไหนน้องพี่ตี้ได้ยิน
โห
อ่ะ
ไหน
ชิมไข่ปลาดูสิ
ไข่ปลา
กินยากกินยากที่สุด
ไม่เอา
กินยากกินเย็น
แล้วคืออะไรมากสุด
อร่อย อร่อยแต่เอาคืน
ไปตั้งแต่โซนแรก
มันขาวนิดๆ เหมาะกับผู้ใหญ่มากกว่า
นี่แม่จะกินสองไม้คนเดียวเลย
อือฮึ
ตรงนี้ตรงแรก
ไหนนะครับ
ตรงแรกตรงนี้ แม่บอก ถ้าอยู่นิ่งๆมันจะขยับใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ถ้าอยู่ไม่นิ่งมันจะไม่ขยับ
แมวกวักมันใส่ถ่านนะครับ
แมวกวักเขาหาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
หืม
แมวกวัก
มันนี่แมวทอด น่ากินจังเลย ตั๊กแตนทอด น้องอยากได้แมวกวักแมวกวักไว้ที่บ้านเราเหรอ เห็ดน่ากินจังเลย
ทำไมตอนนี้เขาขายรังผึ้งเยอะจังเลยอ่ะพ่อ
อะไร เห็ดเหรอ
เปิดรับออเดอร์
พ่อ ทำไมแถวนี้เขาขายรังผึ้งเยอะจัง
ครับ <laughs>
ตอนที่สอง ไม่โซนหลังร้านใช่ไหม
เยอะเลยนะ ลูกค้าเยอะเลย มีหวายด้วย อันนี้คือหวาย
เอาอะไรจ้า
ใช่ไหม
ตามที่แบบ
นี่ อึงอึงอึง เยอะเลย นกกระทาก็มี โอ้ ขามป้อมยักษ์ <laughs> โอ้โห โอ้ลูกเบอเริ่มเลยพี่ดินดูดิ
เอาอะไรมา
มะขามป้อมลูกเบอเริ่มเลย ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่เท่าหัวพี่ดินเลยดูดิ
ไม่
<laughs> ไม่เอาไม่หยิบเล่นลูก ดู
นี่มะขามเดือด จะตีทำไม
อันนี้แกงแบบถุง อันนี้แกงได้เลย
น้องนี่ทำเป็นแมวกวักด้วย
อะไรนะครับโอ้ยนี่ไงแมงตับเต่าน้องดูนี่ที่เมื่อคืนพวกเราเจอไหม ห้ามจับนะครับดูเฉยๆนะ
ให้มัน อ๋อเนี่ยแมงดาเนี่ย
ดูดิ
ดูสิแม่ดูสิ ถ้าเป็น พ่อ
อันนี้ก็แมง
ดูสิดูสิน้องนี่เป็นแมวกวักอยู่ด้วยดูดิ
น้องทำเป็นแมวกวักเหรอ
แมงจีนูน
เอาเลย
แมงกินูน
แม่น้องนี่เป็นแมวกวักที่แบบ
ถุงละ50 บาท
ที่นูนตัวใหญ่เหมือนกัน
แมงดา ของเยอะมาก ไอ้นู้นแถวนู้นแถวนู้น เขียด นี่เขียดที่เราจับมันไม่ได้เมื่อคืนมันเร็วมากมันกระโดดเร็วมากอย่าเดินมั่วไปมั่วมาลูก เวลาเดินต้องระวังด้วย
หนูเดินช้ามากเลย
เดินช้าก็รอได้ หมอบงหวาน โลละ70ทุเรียน
ไม่จอดให้กินทุเรียน
ทุเรียนก็มี ลูกสละก็มี
นี่ตอนสุดท้ายแล้ว
โอ้โห หัวขา น่ากินน่ากิน
ไม่อิ่มเลย
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันลูกนี่กินรองท้องไปเฉย
แม่
คุณนายมันมีเวลาว่างอยู่เขาปอกมัน ว่าไปเผาหน่อไม้นั่นหน่อไม้นั่นเผาดิน กลับไปเผาหน่อไม้ให้ฝนตก ซับหน่อไม้แล้วว่าสิเผาหน่อไม้บัดนี้ว้ายตกกัน
ระวังด้วยลูก โอเคโอ้นี่มีดอกไม้ดอกอะไรด้วยนะเขาเรียกดอกอะไรนะ
ยังหาไม่หมดเลย
กินอะไรไหมเอาลูกชิ้นป่ะ เอาอุดหนุนลูกชิ้นดีกว่า เดี๋ยวจับเล่นลูก เอาพ่อจะสองอันนี้
นี่ อันนี้ด้วยครับ
ครับเอาหยิบมาเลยหยิบมาวางเลย
เขียนเอาไหมอันนี้ด้วย
หยิบเลือกเลยลูกเลือกเลย
อันนี้ ดอกไม้ เฮ้ย
พอแล้วลูก
ค่ะอันนี้ดอกไม้ครับ
ครับวาง
น้องยีไม่ชอบที่มีสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบมากๆค่ะ น้องยีไม่ชอบมันมาก
ตั้งแต่ตื่นมาก็อยู่ในโหมดเสียงสอง
น้องยีไม่ชอบขนมหลอกบัวเพราะหน่อย
อือฮึ
เพราะว่ามัน
พี่เอาอะไรลูก
ตบท้ายด้วยลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นปิ้งสุดท้ายแล้วเราก็จะไปกินข้าวต่อ
อันนี้น่าอร่อยนะลูก
เอาละ
ยังไม่เอา
เราสองไม้ละตัวเองจะเอาเลือกกันเลย เอาไข่ปิ้งด้วยไหม
แยกน้ำจิ้มด้วยนะ ก็คือ
เอาอยู่ในไฟก็ได้ อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีสิ่งแปลกปลอม
ปลาดุกปลาดุก
นี่พูดถึงสิ่งแปลกปลอม
ครับ โอเคพวกเรา
ปลาที่อยู่กับปลาดุก
ครับ โอเค
แล้วพวกเราขึ้นรถ
พวกเราได้อะไรบ้าง
ไปได้
กับการมาครั้งนี้
หลายอย่างแล้วพวกเราก็กินหมดไปแล้ว
โอเค
ถ้าคือรถพวกเรา
ระวังรถด้วยนะลูก จุดต่อไปอันนี้ก็เป็นตลาดอะไรนะตลาดริมทาง เรียบร้อยนะครับได้ของมาแล้ว
แล้ววันนี้พี่ยิงขอกลับไปนอนก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งกัน
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งนะ
ที่ไหนลูก
ไม่ใช่วันที่สองยอดตอนเย็นเจอกัน
นอนบนรถ
โอเค
เพราะว่าตอนเย็นเจอกันอีกรอบหนึ่งจะไปจับกบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเค <laughs>